มีมียันเม็ดแตงหลวงพ่อวราเลยเห็นไหม ข้างหน้าหลวงปู่ทวดข้างหลังหลวงพ่อวรา
อ๋อ อ๋อโอเค
พี่ไปรับกับมือหลวงพ่อแบบนี้เลยเขากำลังต่อโค้ดอยู่แล้วก็หยิบหลวงพ่อขอ
เอาหลวงพ่อมาเป็นถุงเลยขอดูหน่อยได้ไหมครับ
หยิบเป็น หยิบหยิบเป็นกำเลยแล้วก็ขอท่าน
หลวงพ่อวรานะ
ใช่
เม็ดแตงหลวงพ่อวรานี่เก่ายังเก่ายังครับ
ผู้นำทำหลายปีละ
อืม ตอนเนี้ยไม่แพงหรอกเดี๋ยวสักพักอ่ะเดี๋ยวแพง
นี่เนี่ยพี่พี่เก็บไว้แบบไม่ไม่ได้ให้ใครโดยยกเว้นคนสนิทกันแล้วอย่างเงี้ยน้องขอเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อ
มันมีตอกโค้ดพิเศษปกติจะไม่ตอก
ครับ
แล้วแล้วให้ไปดูในหนังสือที่ที่บิ๊กมีอ่ะสือประวัติท่านอ่ะจะมีรุ่นนี้ลงอยู่ด้วย
ครับ รุ่นนี้นี่ปีอะไรครับพี่
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะปีห้าห้าห้าหกอยู่ประมาณเนี้ย
ห้าห้าห้าหก
ประประมาณนะไปดูในหนังสืออีกทีบางทีไม่ได้จำ
อ่ะเดี๋ยวรับกับมือพี่เขาเองเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยคนละองค์เนี่ยหน้าหน้าใส
อ่าพี่ให้ให้พี่มอบไปเลยมา อ่ะผมขอบคุณพี่เขาด้วย
นี่เนี่ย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 
โอ้โหสุดยอด
เอาเอาเอาไปบูชาได้เลยครับอันเนี้ยเอามาจากหลวงพ่อเลยสบายใจ
เออ โอ้โหดูดิ
ไหนๆก็ไหนๆละ
ให้ฟรีด้วยขอบคุณมากครับพี่
ไหนๆก็ไหนๆละที่เหลือให้บิ๊กเลย
โอ้ อันนี้ให้ผม โอ้ขอบคุณครับ
หาหาเช่าไม่มีนะเออเขาหมดไปนานละ
อืม ขอขอไม่แตงด้วยได้ไหมพี่
เอาดิเอาดิแบ่งไปเลยเนี่ย
อ่ะพี่พี่พี่แล้วแต่พี่จะแบ่ง
เม็ดแตงนี่ก็จะพิเศษมีโค้ดตอกไว้
ครับ
เดี๋ยวนะให้ถุงนี้เลยอ่ะให้หมดนี้เลยอ่ะเออเนี่ย
โอ้ <laughs> นี่ให้หมดเลยนะ
เออเนี่ย มีโค้ดตอกด้วยพี่นี่พี่พี่เก็บไว้แล้วพี่ไม่หยิบให้ใครดูนะ
พระ
ไม่งั้นคนขอ
พระก็ให้ราคาทุนของก็ให้ฟรี เดี๋ยว ออกเมื่อไหร่บอกผมนะอ่าคุณอาจารย์วราเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยโปรโมทให้แล้วก็เดี๋ยวผมช่วยเช่าด้วย
เดี๋ยวช่วยโปรโมทหลวงพ่อได้ใช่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  ได้เลยได้เลย <laughs> ต้องพาไปไหว้หลวงพ่อ
นะ ขอบคุณมากๆครับ ได้ได้ได้พี่พี่ไปเมื่อไหร่พี่บอกผมเผื่อไปด้วย
อ่าได้ครับ
โอเคงั้นก็ เดี๋ยวเช่าสองคนนี้ก่อน ตรงนี้ สองคนนี้จ่ายตังค์แน่ๆหลวงปู่ทวด
นะ
มีราชากับราชินี สวยจริง
เดี๋ยวหากล้องกัน
ได้ครับ โอ้วันนี้สบายใจแล้วครับเสียตังค์
พี่เอากล่องนี้ใส่
โอเคครับขอบคุณครับ
กล่องเล็กๆบอก
แล้วแล้วนี้เดี๋ยวพี่ไปดูทองอีกทีใช่ไหม
เออใส่กล่องไปก่อนเลย
ให้ผมใส่ก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดูบินตลับให้
สรุปสามครับอันนี้ยังไม่จ่ายตังค์นะฮะ
พี่พี่พี่ พี่จำตลับไม่ได้
เอามาก่อน
คือ
ไม่มีตังค์ถ้าเกิดไม่มีตังค์เดี๋ยวเอามาคืน
คือบาง ไม่หรอกคือคือพระบางองค์ที่เราเราไม่ใช้หรือไม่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 ได้ไม่ค่อยได้ใส่แล้วแล้วกันเราก็ค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนองค์ที่เราอยากใส่
ครับ
เอออะไรอย่างเงี้ย
อืม สุดยอดโอเคขอบคุณพี่สารมากเดี๋ยวโอนตังก่อนอ่ะ
เดี๋ยวว่างๆก็ได้
โอนเลยโอนเลยเดี๋ยวผมลืมเอาตรงนี้ก่อน
เอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ตลับ นี่เดี๋ยวนะสองอ๋อไม่ง่ายเลย เพราะว่ามันจะแพงตลับห้าอันนี้เจ็ดหมื่นห้า เจ็ดหมื่นห้าแต่อันเนี้ยพี่บอกดีกับเนี่ยก็ทุนเลยแสนหนึ่ง
ครับ
พระซื้อพี่นฤทธิ์มาหกห้าแล้วตลับพี่ซื้อมือสองเขาบวกกันพอดี
ได้ครับ ได้ครับ โอเค
เป็นแสนเจ็ดห้า
ได้ครับ
ได้ราคาทุนนะ แล้วจริงๆถูกกว่าด้วย
ใช่
ไปทำตอนนี้ไม่มีตลับตอนนี้ทำก็ไม่ได้
ไม่มี รู้รู้อยู่พี่เขาแบ่งให้จริงๆ
<laughs>
ขอขอพี่แบงค์หน่อยครับ
กสิกรก็ได้ครับ
ครับ
ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์
ครับ